ขออนุญาตเริ่มต้นที่คลิปของท่านผู้พิพากษาเลยนะครับ เดี๋ยวเรารับชมพร้อมกันครับ
สวัสดีทางคณะผู้บริหารคณะคณาจารย์รวมถึงน้องๆนักศึกษาใหม่ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของทางมหาวิทยาลัยรามคำแหง ผมขอแนะนำตัวก่อนนะครับ ผมชื่อนายศตพัฒน์ แขกเพ็งครับ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้พิพากษาศาลจังหวัดกันทรลักษ์ ก็ต้องย้อนกลับไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับ ที่ผมได้มีโอกาสเข้าศึกษาต่อ ในระดับปริญญาตรีแต่ว่าเป็นโครงการ พรีดีกรี ขอออกตัวก่อนเลยนะครับว่าทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้คิดว่าตัวเองสำเร็จอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าก็เป็นความสำเร็จขั้นหนึ่งของของคนที่เรียนนิติศาสตร์ วิธีของผมก็คือผมจะกำหนดเป้าหมายของผมให้ชัดเจนก่อน พอเป้าหมายชัดเจนแล้วเนี่ย เราก็จะรู้ว่าเราจะมีวิธีหรือขั้นตอนยังไงที่จะนำไปสู่เป้าหมายนั้น อันดับแรกกำหนดเป้าหมายของเราว่าเราอยากจะเรียนหรือว่าเราอยากจะประกอบวิชาชีพอะไร ซึ่งแน่นอนครับ ความฝันของแต่ละคนไม่เหมือนกันอยู่แล้ว บางคนอยากจะประกอบอาชีพทนายความ บางคนอยากเป็นพนักงานอัยการ บางคนอยากเป็นผู้พิพากษา คนเลยไม่ได้หมายความว่าเป้าหมายของใครใหญ่หรือเล็กกว่ากัน พอกำหนดเป้าหมายแล้วเนี่ย เราก็จะมาดูวิธีที่เราจะนำไปสู่เป้าหมายนั้นทำยังไงในส่วนตัวของผมเนี่ย ในการที่จะเป็นผู้พิพากษาได้เป้าหมายแรกคือผมจะต้องจบปริญญาตรีก่อน ผมก็เลือกที่จะเรียนหลักสูตร พรีดีกรีของมหาวิทยาลัยรามคำแหง พอจบระดับปริญญาตรีแล้วเนี่ย ต่อไปคือระดับชั้นเนติบัณฑิต ก็นำความรู้ที่ได้จากปริญญาตรีแล้ว ซึ่งเป็นพื้นฐานอยู่แล้วนะ ไปต่อยอดในทางปฏิบัติ เพื่อจะสอบได้ได้เป็นเนติบัณฑิต หลังจากสอบเนได้ ก็ต้องเก็บอายุงาน สอง ปี ผมเลือกที่จะประกอบอาชีพทนายความ สอง ปี และต้องทำคดีไม่น้อยกว่า ยี่สิบ คดี จากนั้นจึงจะมีคุณสมบัติครบถ้วนนะครับ ซึ่งจะต้องรอเกณฑ์อายุด้วย คือต้องมีอายุ ยี่สิบห้า ปี ในการที่จะสอบเป็นผู้ช่วยผู้พิพากษา ที่พูดมาทั้งหมดนั้นคือเป้าหมายนะครับ รวมถึงขั้นตอนในการที่จะทำให้บรรลุเป้าหมายตามที่ผมตั้งไว้ ต่อมาผมจะแชร์ประสบการณ์ในมุมมองผมเองนะครับ เกี่ยวกับการเรียนแล้วก็การสอบในส่วนของคณะนิติศาสตร์ แน่นอนเลยครับ ในการเรียนก็ดีไม่ว่าจะเป็นการเรียนระดับปริญญาตรีหรือระดับเนติบัณฑิตของสายนิติศาสตร์เลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องอ่านหนังสือ อ่านหนังสือเนี่ยแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน วิธีการทำความเข้าใจกฎหมายเนี่ยแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นอ่านหนังสือเท่าระยะเวลาเท่ากัน แต่ความเข้าใจเนี่ยมันอาจจะไม่เท่ากันก็ได้ ขึ้นอยู่กับว่าเราอ่านเราทำความเข้าใจอย่างถูกต้องหรือถูกวิธีหรือไม่ สำหรับผมเองระดับการเรียนชั้นปริญญาตรี หลักสูตร Pre-Degree ก็จะอ่านหนังสือตำราของทางมหาวิทยาลัย ฟังอาจารย์บรรยายออนไลน์นะครับ ซึ่งสามารถเข้าไปฟังได้จากเว็บของมหาวิทยาลัย เราก็จะรู้ว่าวิธีการบรรยายของอาจารย์แต่ละท่าน วิธีการเรียบเรียงเนื้อหาในแต่ละตำราเนี่ย จะมีจุดสนใจหรือจุดสำคัญเนี่ยเหมือนเหมือนกัน แต่ว่าวิธีการเล่าเรื่องวิธีการอธิบายเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกัน แล้วแต่ละว่าเราชอบแบบไหน บางคนชอบอ่านมากกว่าชอบฟัง อ่ะก็ซื้อหนังสือมาอ่าน บางคนชอบฟังมากกว่าชอบอ่านก็เข้าฟังคำบรรยาย ไม่ไม่ไม่มีสูตรตายตัวว่าจะอ่านหรือจะฟังดีกว่ากัน แต่สำหรับคณะนิติศาสตร์มีอย่างหนึ่งเลยครับที่เหมือนกันคือไม่ว่าคุณจะอ่านหรือคุณจะฟังมา วิธีการทดสอบเราไม่ได้ทดสอบว่าใครอ่านหนังสือมากกว่ากัน ใครฟังคำบรรยายมากกว่ากัน เราทดสอบในเรื่องของการเขียน ทุกคนจะลาส่วนใหญ่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไปกับการอ่านหนังสือสัก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ บางคน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยโดยที่ไม่ได้ฝึกเขียน พอเราอ่านไปเยอะๆแล้วเราไม่ได้เขียนเนี่ยเหมือนกับไม่รู้เลยว่าสิ่งที่เราอ่านไปเนี่ยมันเข้าหัวเรามากแค่ไหน เพราะว่ามันไม่ได้มีการสะท้อนกลับมาเป็นรูปธรรมว่าเราเข้าใจจริงหรือเปล่า การเขียนนี่แหละครับที่จะวัดความเข้าใจของเราได้สำหรับคนเรียนนิตินะ อยากให้ให้ความสำคัญกับการเขียน ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าการอ่านหรือการฟังคำบรรยาย อ่าน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เขียน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งในการอ่านแต่ละหนังสือแต่ละครั้งการฟังคำบรรยายแต่ละคาบเนี่ย ถ้าเราสามารถเรียบเรียงเขียนสรุปออกมาได้ ว่าในวันนี้เราเรียนวิชาอะไร เราเรียนเนื้อหาเรื่องอะไรบ้าง เราเข้าใจจริงหรือไม่ ถ้าเราไม่เข้าใจเราไม่สามารถที่จะเขียนออกมาได้เลย แต่ถ้าเราเขียนได้แสดงว่าเราเข้าใจเรื่องนั้นดี ฝากไว้น้องๆนะครับ โดยเฉพาะคณะนิติศาสตร์ว่าควรให้ความสำคัญวิธีการเขียน เขียนยังไง มีหนังสือคำบรรยายของท่านอาจารย์อยู่แล้วนะครับ ถ้าลองไปหาดูก็จะมีวิธีการเขียนต่อกฎหมาย หรือแม้กระทั่งธงคำตอบของคณะ ดูว่าอาจารย์เขียนธงคำตอบแบบไหน เราเขียนยังไงให้ได้แบบนั้น เราถึงจะได้คะแนนดี เป็นเคล็ดลับเคล็ดลับหนึ่งที่อยากจะมาแชร์ภายใต้กรอบเวลาอันจำกัดนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องการเขียนเนี่ย เพราะเรื่องการอ่านนะมีแต่คนพูดบ่อยละ จะให้ความสนใจด้านการเขียนเท่าไหร่ พี่เลยอยากให้โฟกัสเรื่องการเขียนด้วย อันนี้คือเคล็ดลับในการเรียนในการอสอบ อีกอย่างหนึ่งเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งคือ ไม่ว่าเราจะฝึกฝนทั้งการอ่านทั้งการเขียนมามากแค่ไหนเนี่ย สุดท้ายแล้วถ้าเราไม่มีสติในวันทำข้อสอบ ในวันสอบเราก็จะสอบไม่ได้ ซึ่ง อยากจะให้บอกอย่างนี้ครับว่าการที่เรามาเรียนที่คณะนิติศาสตร์ การที่เราจะไปสอบ ไม่ว่าจะเป็นสอบป.ตรีสอบเนหรือแม้กระทั่งสอบอัยการผู้พิพากษาเนี่ย อยากให้คิดว่าเรามาสอบเพื่อมาสอบจริงๆ เรามาสอบไม่ได้มาสอบเพราะ เป็นความหวังของใคร หรือเราแบกความหวังของใครเข้ามาสอบ หลายคน เครียดเพราะว่า กดดันเนื่องจากแบกความหวังของ คนข้างหลังของพ่อของแม่ แล้วก็คิดว่าถ้าเกิดถ้าเกิดทำข้อสอบไม่ได้ พ่อแม่จะเสียใจ หรือว่าผิดหวังในตัวเราเนี่ย พี่อยากให้เราลืมเรื่องพวกนี้ไปเลยครับ ว่าเรามาสอบเพื่อตัวเราเอง เราไม่ต้องทำเพื่อใคร พอเราทำคิดว่าเราทำเพื่อตัวเราเองแล้วเนี่ยแรงกดดันมันก็จะน้อยพอแรงกดดันมันน้อยลงเนี่ย เราก็สามารถใช้ ความรู้ที่เราสะสมมาเนี่ยได้ในการตอบได้อย่างเต็มที่ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการจัดการกับจิตใจเนี่ยเราก็เป็นเรื่องสำคัญเหมือนกัน ก็ด้วยเวลาอันจำกัดก็ ขอให้ทุกคนประสบความ สำเร็จในการเรียนและหน้าที่การงาน
ครับก็คิดว่าน่าจะนำเทคนิคนะครับที่รุ่นพี่เราได้สรุปในเงื่อนไขอันเวลาจำกัดไปใช้ได้จริงๆได้ทุกคณะนะครับตั้งเป้าหมายแล้วก็ทำให้ได้ฝึกฝนนะครับ